สวัสดีค่ะแอนนุยนะคะ มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามากดติดตามนะคะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน ก็เริ่มต้นคลิปก็อยากจะพูดเหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ คือเหมือนเป็นคาถานะคะ ตื่นเช้าแอนนุยก็จะพูดแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ลืมเนาะคือตอนบางครั้งเนี่ยเราลืมนะคะ เราก็ต้องจดไว้เอาไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราเห็นทุกวันนะคะ หน้ากระจกนะคะ พูดว่าวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ภายในของฉัน วันนี้ขอให้นำพาข้าพเจ้า เข้าไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ทั้งกายวาจาใจแล้วก็จิตวิญญาณนำพาข้าพเจ้าไปในทางที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้คือการที่เราเหมือนบอกเทวดาที่ดูแลเรานะคะ ให้นำพาเราไปในทางที่ดีที่สุด หรือไม่ก็ตัว higher self ของเรานะคะ ตัวเราที่แท้จริง ตัวเราที่แท้จริงไม่ใช่ร่างของเรานะคะ เรามาอยู่ในร่างนี้นะคะซึ่งทุกคนเนี่ยทุกคนนะคะมีเทวดาประจำตัว เราพูดคุยกับเขาบอกให้เขาช่วยเรานะคะ พูดกับตัวเองนี่แหละ เขาก็ได้ยินด้วย เราก็ได้ยินด้วย ตัวเราเองก็จะได้ช่วยนำทางตัวเราเองด้วยนะคะ จิตวิญญาณของเรา โอเคค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องฟันนะคะ ก็เจอใน Twitter อีกนะคะ บอกว่าคือยาสีฟันเนี่ยมันไม่ใช่ของดีนะคะ มันเป็นการหลอกลวงนะคะเขาบอกว่าเขาแปรงฟันโดยใช้แปรงแบบธรรมชาติ น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยคนใช้ไม้นะคะ กิ่งไม้เนี่ยมาสีฟันนะคะ หรือไม่ก็ใช้เกลือ อย่างพ่อแม่ของแอนนุ้ยเนี่ยเขาก็ใช้เกลือนะคะ เป็นคนผู้เฒ่าที่ไม่เคยใช้แปรงสีฟันเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาสีฟันด้วยนะ ฟันแข็งแรงมากซึ่งแอนนุ้ยก็เคยแนะนำไปด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้อมประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็จะมีเหมือนน้ำลายออกมาแต่อมไว้ 20 นาที แต่อย่าทำทุกวันนะคะ เพราะว่ามันดีท็อกทุกอย่างออกไปหมดเลยค่ะ คือเราทำเนี่ยประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์2ครั้งต่ออาทิตย์ก็พอนะคะ เพราะอันนี้แหละจะช่วยให้เหมือนกับว่าหินปูนเนี่ยออกมันกระเทาะออกไปเลย มันเป็นการดีท็อกนะคะ หินปูนก็จะไม่ติดกับเหมือนที่ว่าหินปูนมันไปติดในฟันอะไรเงี้ย แล้วก็แบคทีเรียก็ คล้ายๆว่าดีท็อกออกไปด้วย แต่ตอนนี้หนุ่ยก็กินแบคทีเรียอีกอันหนึ่งนะคะ คือแบบว่าเขาเรียกว่า bio อะไรนะ โปรไบโอติกนะคะ โอเคค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ มาดูอันใหม่กันนะคะวันนี้นะคะ เกิดเมื่อวันที่1 ตุลาคมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะเขาก็เหมือนกับเล่นเกมกันนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า US Debt Clock นะคะก็คือclock มันมีนาฬิกาที่มีตัวเลขอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ดูงงมากๆ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ ช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็มีข้อความบอกว่า Premiere tonight คือ Premiere ก็คือแบบว่าคล้ายๆว่าเขาจะมีการโชว์อะไรสักอย่างหนึ่ง Premiere นะคะ Secret Window ก็คือแบบว่ามันเป็น Secret ก็คือความลับอะไรเงี้ยเนาะ Window ก็คือแบบว่าอาจจะช่องลับอะไรเงี้ยเนาะ3 ทุ่มนะคะ ถึงเที่ยงคืนนะคะ 12 a.m. 9 p.m. to 12 a.m. นะคะ Don't tell anyone นะคะ แล้วก็คือมีข้อความแบบนี้มาช่วงตอนกลางวันเนาะ แล้วก็มีภาพปลาตรงนี้นะคะ ก็ตัวเลขอะไรก็ยังอยู่นะคะ ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พอแอนนุยเข้าไปดูอะคือตอนแรกก็เห็นอยู่ใน Twitter ก็เลยเข้าไปดูด้วยตัวเองนะคะ ก็มันจะก็ว่างหมดเลยนะคะ เขาก็บอกหลายคนก็บอกว่ามันเกิดการรีเซ็ตแน่ ๆ เลย แล้วก็ตอน3 ทุ่มนะคะ คือเมื่อ message อันแรกเนี่ยบอกว่า3 ทุ่มใช่ไหมคะ 9 p.m. ก็คือ3 ทุ่มเนาะ ทีนี้พอมาตรงนี้นะคะ พอ3 ทุ่มmessage ก็คือข้อความบอกว่า เดี๋ยวออกตรงนี้ใกล้ๆดีกว่านะไกลๆเนาะเขาบอกว่า "And Jesus went to the temple of God and cast out all them that sold and bought in the temple and overthrow the table of the money changer" ก็คือเขาบอกว่าคือในพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าพระเยซูเนี่ยเข้าไปทำลายสิ่งของไม่ให้คนที่มาขายของอยู่ในโบสถ์นะคะ ใน temple คือในโบสถ์คือโบสถ์ที่เป็นศาสนาต่างๆเนี่ยไม่ควรจะมีการขายของ ซึ่งมันควรจะช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่ทำการค้าขายว่างั้นเถอะ แต่ตอนนี้มันน่าจะหมายถึงว่าตอนนี้นะคะ สมัยใหม่เนี่ยเขาทำการค้าขายมากกว่าที่จะทำการช่วยเหลือผู้คน ให้ผู้คนทำความดีอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้ศาสนาก็กลายเป็นอะไรอะเหมือนกับว่าเป็นการค้าไปเลย ทุกอย่างเป็นการค้านะคะเหมือนกับอะไรอะการโรงพยาบาลก็เป็นการค้าโรงเรียนก็เป็นการค้าคือเขาหากินทางทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ว่าเหมือนกับการช่วยเหลือคนน่ะโรงพยาบาลควรจะช่วยเหลือคนไม่ให้ป่วยใช่ไหมคะ แต่ว่าโรงพยาบาลก็กลายเป็นเหมือนกับว่าสถานที่ธุรกิจไปเลย ยิ่งคนยิ่งป่วยยิ่งได้เงินใช่ไหมคะที่โรงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่ที่โบสถ์ก็เหมือนกันคนแทนที่ช่วยเหลือกันแต่ทำเป็นการค้าอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> อย่างเช่น เหมือนกับ จะว่าเหมือนกับว่าพิธีบวชเมืองไทยก็เป็นการค้าเหมือนกันนะคะทำงานศพอะไรเนี่ยก็เป็นการค้า มันเป็นการค้าไปหมดเลย คือการได้กำไรเหมือนกับพิธีอะไรต่างๆ งานแต่งงานก็เป็นการค้าเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเป็น business ก็คือเป็นการค้าหมดเลย คือตอนนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างมันเป็นการค้าไปหมดเลย อันนี้ก็เขาก็อธิบายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสัญลักษณ์ของปลานะคะ สัญลักษณ์ของปลานี่ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญเนาะ อันนี้อาจจะเป็นการที่ว่าเหมือนกับว่าพระเยซูกลับมาหรือเปล่าคะ พระเยซูกลับมา คือทุกคนควรจะช่วยเหลือกันนะคะ ไม่ใช่ทำการธุรกิจอะไรอะไรก็ธุรกิจไปหมดเลยไปธนาคารก็ต้องไปยืมเงินก็ต้องมีดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยมันเป็นการเหมือนกับว่ามันเป็นการคือจริงๆแล้วเงินไม่ควรจะให้ยืมแล้วมีดอกเบี้ย คือยืมแล้วแล้วก็เอามาจ่ายเท่าเดิมก็พอแล้วอะไรเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่างั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกค่ะว่ามันมีอันนี้นะคะ ตอน3 ทุ่มนะคะ3 ทุ่มก็มีข้อความแบบนี้ตอนอันนี้คนนี้เขาก็บอกว่านะคะ it's not a bug ก็คือไม่ใช่ไวรัสนะคะ ไม่ใช่ไวรัสเนาะแต่ว่าเป็นการ test Test นะคะ <laughs> น่าจะเป็นทางฝ่าย White Hat เนี่ยเล่นเล่นเกมให้พวกนั้นกลัวเฉยๆนะคะตรงนี้เขาก็บอกว่าอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของปลานะคะ คือมันนี้เป็นภาษากรีกนะคะ ก็อาจจะอ่านไม่ออกนะคะ Ichthys หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ stamp seal มันเป็น seal นะคะ เป็น seal เหมือนประทับตาเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้ seal เป็นปลาสัญลักษณ์ของปลานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของปลา ซึ่งสัญลักษณ์ของปลาเนี่ยเป็นภาษากรีก ภาษากรีกอันเนี้ยแปลว่า Jesus นะคะ ก็คือพระเยซูนั่นเอง คริสโต Jesus Christo มันเป็นภาษากรีกนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ประทับตราของพระเยซูนั่นเองนะคะ อันนี้แล้วก็อีกอันนึงนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เดี๋ยวอาจจะต่อเนื่องกันนะคะ เกี่ยวกับระบบเงินก็คือมีเขาบอกว่ามันเป็นสักยันต์ของ Brad Garlinghouse นะคะ ซึ่งเป็น CEO ของRipple นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ทำสักยันต์เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ตัว X นะคะ ตัว X ก็คือน่าจะเป็น Ripple หรือไม่ก็เป็น X ของสัญลักษณ์ของTwitter แต่น่าจะเป็นของ Ripple มากกว่านะคะ ทีนี้คนก็พยายามถอดรหัสนะคะว่าเมื่อวันในเดือนเมษาวันที่ 8 2024 เนี่ย มันจะมี Solar Eclipse นะคะ แล้วก็มันจะผ่านที่อเมริกา แล้วก็ผ่านหลายประเทศ แต่ทางทวีปอเมริกาเนี่ยจะเห็นชัด แล้วก็วันที่ 14 ด้วยนะคะ จะเป็นมีสุริยุปราคาด้วยนะคะ คือการเกิดสุริยุปราคาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีการที่ว่าทำให้มืดแล้วก็ทำให้สว่างอะไรเงี้ยเนาะทำให้เกิดสิ่งใหม่ล้างสิ่งเก่าออกไป เกิดสิ่งใหม่ออกมาอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งนะคะเขาก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะมันมีอะไรมากมายนะคะ รหัส ซึ่งเราก็รอดูนะคะว่าใครบ้างจะถอดรหัสนี้ได้นะคะแอนหนุ่ยจะมาอัปเดตอีกนะคะ ตอนนี้ยังเขาเพิ่งจะทวีตใน Twitter นะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ยังไม่มีคน เฉลยแบบแน่นอนนะคะ ว่าไอ้รหัสนี้ละคืออะไรบ้างนะคะ และทีนี้เกี่ยวกับ เขาบอกว่า ใน เกี่ยวกับ medbed นะคะ เขาบอกว่า เทคโนโลยีเนี่ยเกี่ยวกับการที่ว่า healthcare ก็คือเกี่ยวกับการ สุขภาพนะคะ มันจะมี medbed ที่ ใช้แสงตะวันนะคะ ใช้แสงตะวัน แล้วก็ใช้แสงตะวันที่ไหนล่ะ ก็คือเขาจะไป ขึ้นไปที่ โลก คือดวงตะวันเลยแหละ เขาบอกว่างั้นนะคะ เขาจะเอา ในปี 2024 เนี่ย จะมี Medbed Access and bring up to guests ก็คือเขาจะไป เอามนุษย์คนหนึ่งแล้วก็เอาสัตว์ อีกตัวหนึ่งขึ้นไปที่ ดวงตะวันว่างั้นนะคะ ซึ่ง คนบอกว่าคือแบบข่าวที่ คือเขาบอกไม่ให้เรามองตะวันนะคะแอนนุ้ยก็มองตะวันนะคะ แต่เราต้องมอง ช่วงที่ตะวันขึ้นแล้วก็ตะวันตกดินนะคะ คือไม่ได้แหงนมองตะวันบนท้องฟ้า คือมองระดับ สายตาของเราเนี่ย ตาเราไม่บอดนะคะ แล้วเราได้พลังงานจากดวงอาทิตย์ด้วย เรารับแสง เขาพยายามบอกเราว่าไม่ให้มองตะวัน ไม่ให้ออกแสงมาก เราจะเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ใช้ ยา เขาเรียกอะไรอะ sunscreen เพื่อที่จะไม่ให้เรารับแสงนะคะ แต่จริงๆแล้วเรารับแสงเนี่ย เรามีภูมิคุ้มกันตัว เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้เขาพยายามจะปกป้องไม่ให้เราเนี่ย ได้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า คิดดูดีๆนะคะ ถ้า พืชอะไรต่างๆเนี่ย รับแสง เขาถึงได้มีการเจริญเติบโตใช่ไหม ถ้าพืชอันไหนที่ไม่ได้รับแสงเนี่ย เขาจะตาย ใน ระยะเวลา ที่ไม่นานนะคะ แล้วทีนี้ มนุษย์ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่ได้รับแสงเนี่ย คนจะ มีอาการซึมเศร้านะคะ คนที่อยู่ทาง ประเทศทางเหนือที่ไม่ค่อยได้มีแสงอาทิตย์เนี่ย เขาจะมีโรคซึมเศร้ามากกว่าเป็น เปอร์เซ็นต์ที่สูงนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็คือเขาก็อัปเดตมานะคะ เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา มี med bed เขาจะไปทดลองที่นั่นนะคะ ก็รอดูนะคะ 2024 ซึ่งถ้ารอ med bed นี้ก็คงอีกนานนะคะเขาอาจจะเป็น 2025 2026 นะคะ คือจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าใครที่ อยากกิน CDS นะคะ ไม่ต้องรอ med bed ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำสมาธินะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า สมาธิกลั้นหายใจ 488 นะคะ หายใจเข้า 4 วินาที นับ 1 ถึง 4 นะคะ แล้วก็ หายใจออก 8 วินาที นับ 1 ถึง 8 แล้วก็หายใจ คือแบบกลั้นหายใจนะคะ กลั้นหายใจก่อน 8 วินาที แล้วก็หายใจออกให้ยาวที่สุด คือทำ ถ้าทำไม่ถึง 8 488 ก็ทำแค่ 4 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 ก็ได้ 4 4 5 อะไรเงี้ยนะคะ คือถ้าเรากลั้นหายใจแล้วหายใจควบคุมลมหายใจขาออกให้ยาวกว่าอะไรเงี้ย มันจะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ ต่อมน้ำเหลืองในร่างกายเนี่ยช่วย กระตุ้นให้มีสุขภาพดีขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นุ้ยก็ รู้สึกว่า คือ อนุ้ยเคยเป็นภูมิแพ้นะคะ แพ้ อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้ละออง เกสรดอกไม้เนี่ย เพราะว่าเกสรดอกไม้ที่อเมริกาเนี่ย หน้าสปริงนะคะ หน้าใบไม้ เอ้ย หน้าดอกไม้ ออกเนี่ย โอ้โห มันเยอะมากๆ แต่จริงๆแล้วแพ้ตลอดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะหน้าสปริงเฉยๆ คือต้องไปฉีดยานะคะ แต่ปีนี้นะคะ รู้สึกว่า เพราะว่าดีขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่ากิน CDS หรือว่านั่งสมาธิด้วยนะคะ มันผสมกันให้เรามีภูมิคุ้มกันตัวมาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ ขออยากแนะนำ คือแบบอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปทำดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ